สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเกศมณี ชฎาธรค่ะ รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ กลุ่มเรียน หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดจุดหนึ่งห้าหนึ่ง ค่ะ ชั้นปีที่ สาม คณะครุศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปห้องหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่เลือกนะคะ ก็คือเกาะลำพูค่ะ เกาะลำพูนะคะ เป็นสวนสาธารณะนะคะ อยู่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็เป็นเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำตาปีด้วยนะคะ ค่ะเกาะลำพูนะคะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวสุราษฎร์ธานีค่ะ มีความสวยงาม มีความโดดเด่น แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ค่ะ มีกิจกรรมมากมายให้เล่นด้วยนะคะ ไม่ว่าการเดิน การวิ่ง แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายให้ออกกำลังกายด้วยค่ะ แล้วก็มีกีฬาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอลนะคะ แล้วก็มีแบดมินตัน และยังมีการปั่นจักรยาน การให้อาหาร และอุทยาน การเรียนรู้ของเกาะลำพูด้วยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกคนมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเที่ยวเกาะลำพูกันเยอะๆนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ฟรีค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะก็คือสวนสาธารณะเกาะลำพูค่ะ ตั้งอยู่ตำบลบางใบไม้ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่กลางแม่น้ำตาปี ถือได้ว่าเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดกลางใจเมืองสุราษฎร์ธานีเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนนะคะว่าวิวรอบๆเนี้ยมีความสวยงดงามมากเลยค่ะทำให้เหมาะแก่การพักผ่อนอย่างมากเลยทีเดียว เมื่อก่อนนะคะเกาะลำพูจะเป็นที่ของราชพัสดุที่ทางจังหวัดนั้นเคยให้สัมปทานแก่เอกชน มาสร้างบังกะโลสร้างสวนอาหาร แต่ต่อมาภายหลังได้หมดสัญญาแล้ว ทางจังหวัดก็ได้พัฒนาและสร้างให้กลายมาเป็นสวนสาธารณะ มีทั้งลานกิจกรรม ลานกีฬา อุทยานการเรียนรู้ของเกาะลำพู และสถานที่สำหรับทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นจะต้องเดินทางทางเรือเพียงเท่านั้นนะคะ แต่ในปัจจุบันมีสะพานเชื่อมเดินไปได้เลยค่ะ สามารถนำรถยนต์ รถจักรยานยนต์เข้าไปได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกนะคะ ซึมซับบรรยากาศรอบๆของที่นี่เกาะลำพูแห่งนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะวิวทิวทัศน์รอบๆของเขื่อนแม่น้ำตาปีนะคะ สวยงดงามยืนหนึ่งมากๆเลยค่ะ รวมทั้งที่นี่ยังใช้เป็นสนามหนึ่ง แข่งขันเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย และใช้แข่งขันเรือยาว ชักพาของเรือพระทางน้ำอีกด้วยนะคะ มานั่งชิลชมวิวสวยๆกันที่สวนสาธารณะเกาะลำพูแห่งนี้ ก็ได้ feel สบายๆ แถมยังได้ชมวิวสวยๆ ทั้งยามเช้าและยามเย็น ใครที่อยากมาเที่ยวสุราษฎร์ธานีแบบในเมืองใน feel ชาวเมืองสุราษฎร์ ก็ลองมาแวะเที่ยวที่สวนสาธารณะเกาะลำพูกันเยอะๆนะคะ